I'm coming for you.
อืม
Now you can
อืมโคตรแรงโคตรแรงอะครับน้องๆอืมอืมก็ต้องแรงอยู่แล้วแหละ <laughs> เกิดขนาดนี้จะตกใจทำไมมันต้องแรงอยู่แล้วถ้าไม่แรงอะเปียกอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บโดนป้อมตีเจ็บสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเล่น Keera นะเพราะว่า skin ตอนนี้นะครับเห็นไหม skin เนี้ยลดพิเศษบอกเลยเติมแค่ยี่สิบบาทก็ซื้อได้แล้วคูปองเหลือๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้จะมาเล่นสายคีนะเพราะว่ามีเด็กๆใน stream โหแนะนำมาตั้งนานและสายนี้โอ้โหพี่ลองแบบออกดาบคีไหมแบบคีแรงมากเลยพี่อ่ะจัดไปวันนี้จะมาเล่นสายคีแถม rune ที่ใช้ก็เป็น Rampage เลยนะบอกเลยว่า late game ถ้ามีของคือคีแบบตัวแตกแต่ไม่รู้ว่าจะไปถึง late game ได้หรือเปล่านะ <laughs> ขอบใจที่ช่วยนะจ๊ะเฮ้ยโอ้โหมันเอาเลือดผมไปตั้งเยอะเลยไม่เป็นไรเรามีดูดเลือดนะ Keera เป็นหนึ่งใน jungle ที่มีดูดเลือดในตัวเองครับซึ่งถามว่าดีไหมต้องบอกเลยว่าดีมากโอเค up skill สองนันนะครับผม Keera นี่ก็จริงๆถามว่าชอบคิกซี่ไหมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่าคิกซี่เนี่ยมันมันเป็นตัวเวทที่แรงนะครับแล้วก็เล็งง่ายนะ ulti นี่หนักเลยครับไม่ต้องเล็งเอาเพื่อนเราโอ้ถามจริงเพื่อนเพื่อนโอ้รอดไหมเรารอดว่ะเฮ้ยโอ้โหสุดยอดคนผมรอดได้ยังไงวะเนี่ยฮึบโอเคฆ่าด้วยเป็นไงเฮ้ยเอาเกิน <laughs> โอ้ยโดนเวทเกือบไปเกือบไปดีนะยังได้เลสแถมได้ค่าด้วยนะครับโอเคเลยอย่างนี้ค่อยคุยกันได้เลยแต่ไม่เวลสี่นะเงินก็ช้าด้วยจริงๆคลิกเอ้ยไม่ใช่ปุ๊บไม่ใช่ Keera นะมันเป็นตัวที่ว่าไงคือต้นเกมก็ไม่แย่นะครับ late game ก็เก่งมากนะถือว่าเป็นตัวป่าที่ดีมากๆตัวหนึ่งครับไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันโดนแบนแบบตลอดเวลานะครับสำหรับแรงค์สูงๆนะ เพราะมันโกงยังไงล่ะ เรียบร้อย เป็นศพ มีโดดอีก คิดว่ามานาเขาจะไม่พอโดด โอ้ นี่มัน หัวดูดหอก damage damage หนักๆไปเลยตอนนี้
I miss
ออกไปเลย
my mom's cooking.
บูทเจาะเวท บวกสายคลิ เดินไปยิงเขาในกำแพงบอกเลยว่าทีเดียวเตียก หรือเปล่า แต่จะเป็นแบบว่าเดินผ่านก็ตาย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้ไหมนะ ตอนนี้ เดี๋ยว ทีมเราไม่มีคนออกของโลม โอ้โห เจ้าช่วยกล้วยทอด ยอดไปเลยครับพี่น้อง
You're the apple of my eye.
โอ้โห เราต้องออกเองไม่ได้ของโลมเนี่ย เอาแม่ใช้ไปซื้อกับข้าวอีก หายแล้ว แม่ใช้ไปซื้อใบกะเพราวะเนี่ย วันเดอร์กู <laughs> หายไปแล้วน้องหายไปแล้ว
Those who came between me
ไปไหนอ่ะ
died.
หายไปไหนอ่ะ
I'm coming for you.
โอ้ยโดนตี ใจเย็นนายหนุ่มใจเย็น อย่าห้าวให้มาก เฮ้ย วันเดอร์หายไปแล้ว เฮ้ย แย่แล้วทุกคน
Sorry.
นี่เราต้องเล่นสี่ต่อห้าเหรอเนี่ยออกมาแล้วว่ะ โอเค โอเค โอเคโอเค แม่น่าใช้ไปตากผ้านะเมื่อกี้ แล้วก็มาแล้ว เดี๋ยวครับฟาร์มไปเรื่อยๆนะตัว Keera นี่ถ้าทำเกมไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะ เน้นแบบฟาร์มไปแล้วเดี๋ยว late game เราก็โหดเองนะครับ
Which one is the real me?
เป็นหนึ่งในตัวค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะ เศษไม่นิดอะ
Can stop
เพราะว่ามันโกง ยิ่งถ้าอยู่ในมือคนเล่นเก่งๆนี่บอกเลย แบบ คือ carry ไม่ได้เล่นอะยกเว้นเราจะเป็นแบบลาวงลาวิวอะไรเงี้ย
I miss my mom's
ที่พอจะกันมันได้สักฮิตสองฮิต ถ้าเป็นแบบไวโอเลตเงี้ยโห ผมบอกเลย เจอหน้าก็แห้งแล้ว แต่ ulti ถ้ามันไม่มี ulti นี่คือมันจะง่อยนะ อันนี้ข้อนี้ต้องอย่าลืมเลยนะครับ ถ้าไม่มี ulti อย่าเพิ่งไปเล่นนะ เราฟาร์มรอมี ulti แล้วค่อยออกไป gank ฟาร์มไม่มี ulti ค่อยไป gank นะครับวน loop นะ
Oh.
เฮ้ยโหน่าจะกลับบ้าน เฮ้ยสลิมไม่กลับบ้าน
Coming for you. Where do you think you're going?
โอ้ โอ้ สลิมนายรู้ได้ยังไงน่ะ
Which one?
ผมไม่มี ulti นะ เหมือนเดิมครับ ไม่มี ulti ก็ฟาร์มก่อน เฮ้ยคีพันสองว่ะ ขอตัว ไหวบอไม่มี ulti อ่ะ อย่าไปห้าวกับมัน ตอนไม่มี ulti
No one can stop love.
เรียบร้อย ไปแอบในกำแพงก่อนแล้วค่อยออกมาสู้
Where do you think you're going?
อย่างกับนินจา
No, no.
แล้วก็ฟาร์มรอมี ulti นะครับ ฟาร์มไป ขอดาบคีก่อนจบเกมได้ไหมเพื่อนตอนนี้ ออกมงกุฎก่อน เราต้องได้ core item ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปออก ดาบคี พวก item ชิ้นสำคัญอะไรนี้ก็ต้องมีให้ครบกันนะ
Coming for you.
แตก แตก ตอนนี้ damage burst เราก็น่าจะ พอฆ่าเวเลสแล้วนะ แต่ถ้ามาสองตัวนี้ก็ ไว้ก่อน ไว้ก่อนดีกว่า ฟาร์ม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 
Happens next.
ได้ ulti ค่อยไปทำ เกม
Which one is the real me?
ตามสูตร สูตรสำเร็จโปรลีก
No one can stop love.
โอเค โอ้ โดนลัด ไม่เป็นไร เขาทำจังหวะให้เรา
I want a hug. Don't run from me.
คีสองพันแล้วนี่ขนาดยังไม่ได้ไอ้ดาบคีแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าสายคีมันก็ดีวะ
I want a hug. Where do you think you're going?
มาแล้วครับ
Coming for you.
อืม
Now you can be together.
อืมโคตรแรง โคตรแรงอะครับน้องๆอืม
Don't run from me.
อืมก็ต้องแรงอยู่แล้วแหละ <laughs> เกิดขนาดนี้ จะตกใจทำไม มันต้องแรงอยู่แล้ว ถ้าไม่แรงอะเปียก อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บโดนป้อมตีเจ็บ ต้องลอง damage กับใครดีวะเนี่ย ที่มันแบบว่าอึดๆหน่อยครับผมอยากเจอคนแบบอึดๆหน่อย
One is the real me.
พอดีแบบว่ายิงแรงจัด ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
อืม เกมนี้ไม่ตึงเลยว่ะเสียดาย อยากตึงๆหน่อยอะครับ
Keep an eye on Slayer.
จ่อเวทไม่ต้องละมั้งไม่มีใครออกกันเวทเลยดูดิ จริงๆจ่อเวทก็สำคัญนะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเจอ keera เขาจะออกไอ้นี่กันนะครับ ยังไงก็ต้องออกนะเจอ keera ออกกันเวทจะยืนยังไง
No, no, no.
ขนาดมีกันเวทยังยืนไม่อยู่เลย นับภาษาอะไรกับการไม่ออกกันเวท แล้วมันจะยืนยังไงผมงง
Stop. An enemy has been defeated. I wanna
ยิงตัวละทีสองที
Legendary!
โคตรแรง
Double kill!
เงินนำสี่พัน ไม่แรงก็จะยังไงอยู่จบเฮ้ยยังไม่อยากจบเลยอ่ะเฮ้ย นายอย่าเพิ่งจบได้ไหมอ่ะ เราขอแบบ quadra kill อะไรอย่างงี้ก่อนได้ไหม เฮ้ยทำไมรีบจบอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งจบดิ
Sephira is mine. I'm coming for you.
โอ้โห โอ้ เย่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  ไม่นะ เฮ้ยไอ้นี่จะกลับมาขายว่ะลิโป้ skin นี้ผมยังไม่มีเลยแต่ว่ามันดูแบบเชื่องช้าไปนิดนึง
It's a gift.
อืมก็ต้องได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วนะครับเล่นดีขนาดนี้ ทำความเสียหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโดนเพื่อนแย่งทำหมด ก็เป็นไงบ้างครับกับสายคิ ที่ยังไม่ได้ค่อยยังไม่ค่อยได้ยิงคิสักเท่าไหร่นะหลังจากที่ได้ไอ้ดาบคิมา จบซะก่อนแต่ก็ถือว่า คือมันไม่มันก็แรงอยู่แล้วอะตัว keera เองนะครับ มันไม่ต้องพึ่งดาบคีก็ได้นะ ไปออกเป็นเจาะเวทอะไรอย่างงี้ก็ ดูจะใช้งานได้ดีกว่าในเกมที่แบบ เขาออกกันเวทแบบออกทอยมาสามคนอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ออกเจาะเวทมันก็จะยิงใครไม่เข้านะ แล้วถ้าสมมติว่าเผลอไปออกคีละทีนี้ ก่อนจะได้ไอเจาะเวทมันก็กินเวลาเข้าไปอีกนะ ยิ่งเป็นเกมที่แบบฟาร์มไม่ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะเหนื่อยนะครับ ผมก็แนะนำให้ออก เจาะเวทน่าจะดีกว่านะยกเว้นจะเจอแบบเนี้ย เจอแบบตัวนิ่มๆแบบ คิกซี่ไบท์สลิมสามตัวเงี้ย เออ มันก็อาจจะพอออกคีได้อยู่นะ โอเคก็นี่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ก็กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ติดตามผมด้วยนะครับนี่
ฝากติดตามและกด subscribe ผมด้วยนะครับ
เอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริงเอาจริง
ติดตามให้กูด้วย
ฝากติดตามและกด subscribe ด้วยนะ